ณเดชน์ได้รับญาญ่าเลิฟซีนเดือดมาริโอ้ ยุคนี้แล้วจะแพนเข้าตะเกียงก็ไม่ได้ ละครคือเธอที่กำลังออกอากาศอยู่ต้องมีฉากเลิฟซีนถึงเนื้อถึงตัวระหว่างพระนาง อย่างมาริโอ้ เมาเรอร์ และญาญ่า อุรัสยาแบบถี่ยิบ เป็นเหตุให้ใครๆอยากรู้ว่าแฟนตัวจริงอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ เห็นแล้วจะรู้สึกยังไง ล่าสุดคู่นี้เขาจูงมือกันไปออกอีเวนต์หนึ่งเป็นเหตุให้ถูกถามเรื่องนี้ ซึ่งณเดชน์บอกว่าเข้าใจทุกอย่าง ยุคนี้แล้วจะมาจับมือแล้วแพนกล้องเข้าตะเกียงก็ไม่ได้ เพราะคนดูต้องการอะไรที่เรียลๆ ณเดชน์ งานก็คืองาน ผมว่ายุคสมัยนี้คนดูก็คงอยากจะเห็นอะไรที่มันเรียลขึ้น จริงขึ้น มีรสชาติมากขึ้น มันก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยตามยุคสมัยไป ก็แฮปปี้เข้าใจกัน ญาญ่า จริงๆ ญ่าว่ามันตามเทรนด์ของคนดูด้วยว่าเขาต้องการอะไรที่มันจริงขึ้น ในฐานะนักแสดง ญ่ารู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวละครที่เราได้สื่อให้คนดูเข้าใจ ก็ดีนะคะ หนูชอบ ณเดชน์ แพนกล้องเข้าตะเกียง มันก็จะโอ้โหอีกแล้ว ซูมมือ จับมือกัน โหย อันนี้มัน20 ปีแล้ว มันก็โอเค ญาญ่า ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราทำงานคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่ามันเป็นแค่นี้ เท่านี้นี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันทำงานโดยโปรเฟสชั่นแนลอยู่แล้ว